รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้ อี แอนด์ อี ทำดี To be number one ของเรามีภารกิจนะครับ ที่จะไปทอดกฐินที่สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำเย็น ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็เราจะไปทอดกฐินเป็นประจำทุกปีนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศนะครับของการเตรียมตัวที่จะไปทอดกฐินที่สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำเย็นนะครับ ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่ มีความยังขาดแคลนอยู่นะครับ แล้วก็ ติดในเรื่องของการทุรกันดารนะครับ มีความทุรกันดารแล้วก็ คือวัตถุประสงค์ในการทอดกฐินในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะนำเงินจากการทอดกฐินนะครับ ไปสร้างโรงทานนะครับ เพื่อถวายสำนักสงฆ์ถ้ำน้ำเย็นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่เรากำลังจะเดินทางนะครับ ก็เป็น ทางตัวแทนพนักงานเครือ Interservice กรุ๊ปนะครับ ของแต่ละหน่วยงานนะครับ ที่ได้ส่งกันมานะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บึงกาฬเลยดีกว่านะครับ
อาคารพระผู้ปราบมารสร้างตึกสองนั้น
ไปเลยพี่
ได้บุญเต็มที่ และสร้างทุกสิ่งมากมายเอาไว้ใช้เพื่อรองรับคนดี ที่มาสร้างบารมี รีบทำหน้าที่ ออกไปชักชวน ผู้ให้ที่อยู่อาศัย ชื่อว่าให้สิ่งที่ควร ได้ทุกสิ่งยิ่งใหญ่นักหนา อย่าช้าให้มาสร้างด่วน อย่ามานั่งครวญอดครวญให้รีบไปชวนผู้คนมาสร้างบุญญา ลูกหลานเอ้ยหลานยายอยู่ไหนให้มากันพร้อมหน้า วันที่หกพฤศจิกาขอเชิญท่านมา ร่วมบุญเต็มที่ มาทอดกฐินธรรมชัยนับวันนับใกล้ถึงเต็มที จะรวยบุญทับทวี ลูกหลานคนดีมาทอดกฐินกัน
ครับ ตอนนี้ก็ ในช่วงของการถวายกฐินนะครับ ก็นำการสวดครั้งนี้โดยผู้บริหารนะครับ ก็คุณวรพลศักดิ์ทัศน์นะครับ ที่ นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตัวแทนจากพนักงานเครือ Interservice กรุ๊ปนะครับ ที่มาร่วมทำบุญกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีชาวบ้านนะครับ ในละแวกของสำนักสงฆ์ถ้ำน้ำเย็นนะครับ ที่มาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็พระจาก ต่างๆวัดนะครับ ก็ยอดกฐินในปีนี้นะครับ ที่เรา ตั้งไว้นะครับ แล้วก็แจกแจกจำหน่ายซองไปนะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่บาทนะครับ ก็ ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะครับ ปีที่แล้วนะครับ เราได้กฐินนะครับ ยอดอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ แต่ว่าปีนี้เพิ่มขึ้นมาหนึ่งหมื่นนะครับ ก็ บรรยากาศนะครับ
กฐินมาแล้วจ้า
นายวรพล
รีบเข้ามา
สักขทัศน์ ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย
คนโบราณถวายทานครั้งใดเวลาถวายใจใสสุขใจทั้งสามการ
แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ผุดเลื่อนลอยมาโดยนภา
ทำก่อนหลังขณะทำบุญช่างเหมาะสมทำใจใสสูงส่งยังตะวงพระจันทร์
มีสติปัญญาสามารถ
นั่นคือสิ่งที่นักสร้างบารมีใจใสทำความดีมาสร้างบุญกฐินกัน
รู้ทันแก่ประการ ก่อนเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึง
บุญไม่มีประมาณกฐินมหากาลทานสร้างทุกสิ่งสืบสานพุทธศาสนา วิชาธรรมกายตั้งกองกฐินธรรมชัยเอาเชิญมา เชิญมา เชิญมาสร้างบุญนะคนดี เอาเชิญมา คนดี เชิญมาสร้างบุญกฐินสามัคคี บุญครั้งนี้จะยิ่งรวยรวยยิ่งบุญสร้างทุกสิ่งสู้ทุกภัยทั่วละแห่งแจ้งข่าวบุญไม่หมดเรี่ยวหมดแร
เพื่อจะทำซึ่งกฐินฐานกิจตาม
ง ด้วยจิตสดใสสิ้นระแว
พระบรมพุทธานุญาต
งแล้วแห้งมีแห้งมา
และมีคำพระอัฏฐคาถาจารย์
บุญไม่มีประมาณกฐินมหากาลทานสร้างทุกสิ่งสืบสานพุทธศาสนา วิชาธรรมกายตั้งกองกฐินธรรมชัย เราทุกคนรวมใจ สร้างบุญกฐ
ครับสำหรับเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นการนับจำนวนเงินนะครับ ในกองกฐินของเรานะครับ ว่าได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้มีชาวบ้านนะครับ ก็ร่วมกันที่จะทำบุญร่วมกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รวมแล้วนะครับ ก็เป็นยอดสุทธินะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ก็เป็นยอดที่สูงมากเลยนะครับ เป็นที่น่าพอใจของเราในการตั้งกองกฐินในครั้งนี้นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศของการ ทานข้าวนะครับ และที่เห็นข้างหลังนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของการต้องเรียกว่าฉันนะครับ เป็นการบรรยากาศของการฉันของพระภิกษุนะครับ ในสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นการฉันรวมนะครับ แบบธรรมยุตนะครับ ก็ฉันแบบบาตรเดียวนะครับ แล้วก็เป็นการฉันด้วยมือนะครับ ที่ที่หาดูได้ยากแล้วในในตอนนี้นะครับ ก็ผมส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ก็
ยาย
นะครับ
อยู่ไหนช่วยกันส่งข่าว บอกพี่น้องเพื่อนเราส่งข่าวให้เขา
ครับ
มาเอาบุญใหญ่
ก็ตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหารเครือ Interservice คุณยุพาศักดิ์ทัศน์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณยุพานิดนึงนะครับ ว่ามีวัตถุประสงค์ใดนะครับ ที่มาทอดกฐินที่สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำเย็นแห่งนี้ครับ
คือสำนักสงฆ์แห่งนี้อะนะคะเพื่อนว่ามีท่านอาจารย์ที่นับถือเรารู้จักท่านพามานะคะแล้วทีนี้เนี่ยมีพระสงฆ์นะคะจำพรรษาแค่องค์เดียวนะคะที่นี่ก็ทำมาสามปีแล้วปีนี้คือปีที่สามในการทอดกฐินนะคะเล็งเห็นว่าเอ่อพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็ต้องดำรงต่อไปอะนะคะแล้วทำไมเราไม่ทำให้มันดีคือเพราะว่าที่นี่เนี่ยบันไดทางขึ้นวัดก็ไม่มีพระท่านจะไปบิณฑบาตนี่ก็ลำบากนะคะโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยกว่าท่านจะเข้าหมู่บ้านไปบิณฑบาตเนี่ยประมาณสิบโลนะคะห่างจากหมู่บ้านน่ะนะคะก็เลยเล็งเห็นว่าน่าจะมาทำบันไดทางขึ้นให้มันเสร็จเรียบร้อยอะนะคะเอ่อพอทำบันไดทางขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยความสะดวกก็จะเข้ามามากขึ้นน่ะนะคะพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ก็น่าจะมาจำมากขึ้นนะคะเพราะว่ามีเอ่อสะดวกมากขึ้นแล้วอะนะคะในการจำพรรษาค่ะ
ครับนี่ก็เป็นคำคำสัมภาษณ์จากคุณยุพานะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่าเพราะเหตุใดนะครับเครือ Interservice ของเรานะครับ ถึงได้มาทอดกฐินที่นี่นะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ ครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่กับผู้บริหารอีกท่านหนึ่งของเครือ Interservice กรุ๊ปคุณวรพลศักดิ์ทัศน์หรือพี่โอของเรา สวัสดีครับพี่โอครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอสัมภาษณ์นะครับ ว่าพี่โอรู้สึกยังไงที่ได้พาพนักงานเครือ Interservice กรุ๊ปมาทำบุญทอดกฐินที่สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำเย็นในครั้งนี้ครับ
ก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือผมก็จะลำดับเหตุการณ์ให้ฟังว่า วันพุธผมได้เดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อไปรับ อาจารย์นะครับ อาจารย์ที่กรุงเทพพอดีว่าต้องไปรับวันพุธเพราะน้ำเริ่มท่วมกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวจะออกจากกรุงเทพไม่ได้ ก็มาถึงที่บึงกาฬก็ประมาณสามทุ่มนะครับ เราก็ได้พักผ่อน ประมาณสามทุ่มแล้วก็เช้าเช้าของวันพฤหัส ผมก็คุณยุทธนาก็ได้ จัดการเรื่องไฟแสงสว่างระบบน้ำนะครับเราก็ได้จัดเตรียมไว้รอก็ในส่วนวันเสาร์นะครับก็ ก็มีคุณปีชานะครับได้อาสา
ครับ
ได้อาสาทำสะพานนะครับสะพานที่จะ
อ๋อ ครับ
เผอิญว่ามันมีทางขาดเผอิญว่า
อืม ครับ
มันขาดปุ๊บ รถซาเล้งที่เราเอามาถวายไม่สามารถจะ เข้ามาในในสำนักสงฆ์ได้
อืม
ปีชามาสาก็ได้อาสาที่จะทำสะพานนะครับก็ร่วมไม้ร่วมมือกันทำก็หลายคนนะครับที่มาก็ช่วยกันทำทุกคนนะครับ
อืม
ก็มีพร้อมเพรียงกันนะครับการจัดสถานที่ก็คือได้จัดมีคุณยุทธนาก็ได้จัดสถานที่หมายความว่าจัดองค์กฐินอะไรต่างๆนะครับ
ครับ แล้ว เป็นไงบ้างครับรู้สึกรู้สึกว่าพี่โอนี่จะตากตำอยู่คนเดียวเลยนะครับว่าทำงานหลายอย่างเลยนะครับรู้สึกเหนื่อยไหมครับที่มาในครั้งนี้
รู้สึกไม่เหนื่อยนะครับก็เห็นน้องๆที่มาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ก็ดีกว่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเรามาน้อยคนนะครับปีนี้เรามามากมันก็ดูคึกคื้นนะครับปีนี้จะสร้างโรงทานไม่รู้ว่าจะสร้างได้ขนาดไหนถ้ายังสร้างไม่เสร็จเดี๋ยวปีหน้าก็จะมาบูรณาการให้เสร็จนะครับ
ครับ
ในส่วนของบันไดที่ยังเห็น ที่ขึ้นมายังไม่เสร็จเพราะว่าตอนนี้ยังหาช่างไม่ได้ ได้ข่าวว่าคุยกับพระอาจารย์ดำเนินแล้ว
ครับ
พระอาจารย์ดำเนินบอกว่าเดี๋ยวจะสร้างแรงเนี้ยแน่นอนได้คุยกันแล้ว
ครับ
ช่วงอาจจะปีใหม่แล้วผมจะขึ้นมา
ครับ
มาดูว่าบันได ได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับพร้อมทั้ง โรงทานนะครับ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่โอวรพลของเราชาว Interservice นะครับที่ให้เกียรติกรุณามาสัมภาษณ์กับเราในครั้งนี้นะครับ ก็ อีกข้างหนึ่งนะครับก็เป็นน้องฟุกนะครับที่ เป็นพนักงานคนหนึ่งในเครือ Interservice กรุ๊ปนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของทางแผนกไฟฟ้านะครับมาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ขออนุญาต สัมภาษณ์ฟุกนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับที่ได้มา ที่ได้มาเป็นตัวแทนในการทำบุญในครั้งนี้ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ก็ไม่เคยมาครับ วัดที่อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า ดีกว่าวัดอื่นๆที่อยู่ตามในเมืองนะฮะ ทั้งบรรยากาศหรือ ทำเล ที่ทางอาจจะลำบากนิดนึงนะแต่ว่าในภายภาคหน้าก็ ต้องถูกปรับปรุงอยู่แล้วนะครับ ครับผมก็รู้สึกดีใจครับผม
อืม ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของพนักงานนะครับที่ ได้มีโอกาสร่วมมาอ่าเป็นตัวแทนมาทำบุญกับเรานะครับก็ ทางผู้บริหารเครือ Interservice กรุ๊ปนะครับก็เล็งเห็นความสำคัญของการที่ให้พนักงานนะครับได้รู้จักการทำบุญนะครับได้มีส่วนร่วมกับการทำบุญได้รู้จักการให้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางผู้บริหารเครือ Interservice กรุ๊ปนะครับได้เน้นนะครับ
ทุกสิ่งสืบส นพุทธศาสนา วิชาธรรมกายตั้งกองกฐินธรรมชัยเอาเชิญมา เชิญมา เชิญมาสร้างบุญนะคนดี เอาเชิญมา คนดี เชิญมาสร้างบุญกฐินสามัคคี บุญครั้งนี้จะยิ่งรวยรวยยิ่งบุญสร้างทุกสิ่งสู้ทุกภัยทั่วละแห่งแจ้งข่าวบุญไม่หมดเรี่ยวหมดแรงด้วยจิตสดใสสิ้นระแวงแล้วแห่งมีแห่งมา บุญไม่มีประมาณกฐินมหากาลทานสร้างทุกสิ่งสืบสานพุทธศาสนา วิชา ธรรมกายตั้งกองกฐินธรรมชัย เรา
ครับ
ทุกคน
ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ ข้างๆนะครับ ชาวบ้าน
จ้า
ชาวบ้านในที่นี่ที่ไหนครับ
ตำบลชัยพรตำบลชัยพร
อ่า ครับ ก็ตำบลชัยพรนะครับ ก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณยายนะครับว่า
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าคุณยายชื่ออะไรครับ
ตำบลชัยพร
คุณยายชื่ออะไร
เมคำจันทร์ค่ะ
อ๋อ
นามสกุลจันปุ่มค่ะ
อืมครับ
จ้า
คุณคุณแม่คำจันทร์ก็ต้องผมผมต้องเรียกว่าคุณยายคำจันทร์เนาะ
จ้า
อ่า
คุณยายคำจันทร์
จ้ะ
นามสกุลจันปุ่มค่ะ
งาน อ๋อครับงั้นก็
จ้า
ต้องขอถามคุณยายก่อนนะครับ ว่าคุณยายมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ที่เครือ Interservice กรุ๊ปของเรานะครับ ได้มาทอดกฐินที่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ครับ
จ้าได้มาแนวใด ทำมาแนวใดจังได้มา มาสร้างมาสาวัดว่าอารามให้มันฮู้
อืม
หุ่งเฮืองเฉียงเริ่ม
อืม
ให้มันสมบูรณ์
อืมครับ
ทางก็ให้มันสวยๆเด้อวันนี้เด้อ
ครับ
คุณยายบินสิบ่ไหวแล้วได้นี่ <laughs>
<laughs> ครับ ก็เป็นหนึ่งความคิดของตัวแทนของชาวบ้านตำบลชัยพรนะครับ
จ้า จ้า
ที่อยู่ในละแวกของสำนักสงฆ์ถ้ำน้ำเย็น
ดี อุ่นใจที่สุดละ อืม
นะครับ ก็
ทำน้ำเย็น
ครับ ดีใจไหมครับที่เรามาที่นี่
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ
อืมดีใจนะครับ
ดีใจ
ก็ เราก็ จะบอกคุณยายว่าจะพยายามมาทุกปีนะครับเพราะว่า
จ้า
ต่อเนื่องเลยทุกปีนะครับ เพื่อที่จะให้สำนักสงฆ์แห่งนี้สำนักสงฆ์ของเรานะครับ
จ้า
มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ให้ ให้มันรุ่งเรืองให้สมบูรณ์ตลอดไป
อ่า
จ้า
ครับผม
ให้โยโย่ยิงยิงขึ้นไปได้
ครับ
จ้า
ครับ ก็ต้องขอขอบ